เกดก็ได้ไปเก็บภาพบรรยากาศค่ะกับกิจกรรมดีๆนะคะ จากบ้าน MyYeRyeoTH ไทยแลนด์นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นการทำกิจกรรมดีๆนะคะ เพื่อหนุ่มเรียวอุกนั่นเอง โดยเป็นการบริจาคเงินนะคะรวมถึงสิ่งของค่ะให้กับน้องๆนะคะ ที่ตาบอดนั่นเองค่ะ ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพนะคะ โดยที่จะร่วมกันบริจาคในนามคิมเรียวอุกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมดีๆแบบนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากบ้านมาเยเรียวไทยแลนด์ค่ะ
วันนี้พวกเรามาทำกิจกรรมแจกขนมเค้กให้กับน้องๆ คนตาบอดค่ะ แล้วก็มาทำกิจกรรมอาสาสมัคร ก็เป็นการสอนหนังสือหรือว่าอ่านหนังสือให้น้องๆค่ะ สอนการบ้านอย่างนี้นะคะ ก็เนื่องจากวันนี้ค่ะเป็นวันเกิดของระยออกอะค่ะ ก็พวกเราก็เลยรวมตัวกันเพื่อที่จะมาทำกิจกรรม เพื่อให้น้องๆ เป็นกิจกรรมอาสาสมัครให้น้องๆ คนตาบอดนะคะ คืออย่างน้อยก็ได้ทำมีกิจกรรมดีๆ อะไรบ้างนะคะ ก็คือไม่ได้เจาะจงว่าเป็น เพราะอะไรเกี่ยวอะไรกับระยออุกแต่เพียงแต่ว่า น้องๆคนตาบอดนะคะเขา น่าจะได้รับการดูแลหรือว่า ให้พวกเราได้มามอบความสุขให้กับน้องเขาอะค่ะ
ก็คือที่เรารับบริจาคนะคะ ก็จะเป็นรับบริจาคพวกขนมนมค่ะ แล้วก็เป็นเงิน donate คือมีลูกบ้านที่มา donate ก็จำนวน พอสมควรค่ะ แล้วเราก็นำเงินที่ได้ส่วนหนึ่ง จากการ donate จากลูกบ้านเนี่ยไป ซื้อขนมมาบริจาคให้กับน้องๆค่ะ
วันนี้มาทำบุญวันเกิดอุกนะคะ รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกดีค่ะ แล้วดีใจที่แบบได้มาทำบุญร่วมกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ชอบอุ้มเหมือนกัน
ก็ดีใจมากค่ะที่ได้มาทำบุญในวันนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้บุญร่วมกันค่ะ
ปกติก็ร่วมกิจกรรมอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ จะมีเป็นทุกวันเกิดของ member ทุกใน Super Junior มีทั้ง 13 คนก็จะเป็นจัดอีเวนต์แบบนี้อยู่แล้วค่ะ
ก็ขอขอบคุณนะคะ ก็น้องๆที่ได้ร่วม donate เงินเข้ามา แล้วก็ช่วยบริจาคขนมมาให้ในวันนี้ แล้วก็มีคนมาที่มาร่วมกิจกรรมด้วยกันในวันนี้ด้วย ก็ต้องขอขอบคุณที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ช่วยสนับสนุน แล้วก็มาร่วมทำกิจกรรมดีๆในวันนี้ด้วยกันนะคะ
ก็วันเอิดอุ๊กนะคะ ก็ขอให้อุ๊กมีความสุขร้องเพลงเพราะๆไปนานๆ แล้วก็เลิกต้อเด็กได้แล้วค่ะ
ก็ขอให้อุ๊กสูงขึ้น ขอให้เลิกใส่เสริมโซน
ขอให้เลิกแซะ member แรงๆสักทีด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขอย่างนี้ตลอดไป แล้วก็มีความสุขให้กับ member ตลอดไปนะคะ
ค่ะก็อยากจะขอให้เรานะคะมีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บป่วย เพราะว่าจะได้ทำกับข้าวให้ทุกคนกินค่ะ
ก็ขออวยพรให้อุ๊กมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็อยู่ให้พวกเรารักไปนานๆ ทำตัวน่ารักน่ารักอย่างนี้ไปตลอดค่ะ
ก็ขอให้เรียวอุกมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ อยู่กับ ซูเปอร์จูเนียร์แล้วก็เอลไปนานๆค่ะ แล้วก็ ขอให้มาหาเอลไทยบ้างนะคะ เอลไทยคิดถึงค่ะ
คิมเรียวอุกซาลังเฮ